สวัสดีครับนักเรียนชั้นเกรดเอกและม สอง ทุกคน วันนี้นะครับบันเซอร์ก็จะพาพวกเรานะครับมาฝึกทักษะกีฬา แบดมินตันนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับการจับไม้นะครับ การเสิร์ฟการตีลูกนะครับ หน้ามือหลังมือการตบนะครับนะครับ นักเรียนศึกษาได้เลยนะครับ ทักษะทุกอย่างนะครับ สามารถนำไปฝึกฝนได้นะครับสำหรับคนที่มีอุปกรณ์แล้วนะครับ ก็ฝึกได้เลย ส่วนคนที่ไม่มีก็ศึกษาไว้นะครับโอเคนะครับ ส่วน ในท้ายคลิปครับ ข้างล่างคลิปก็จะมีนะครับ แบบสอบถามนะครับให้นักเรียนตอบคำถามด้วยนะครับโอเคนะครับ เราไปเริ่มดูทักษะกันเลยโอเคไปเลยครับ
ค่ะคลิปต่อมาของเรานะคะวันนี้เรามาขึ้นการฝึกตีทักษะทักษะแรกที่เราควรจะมีนะคะคือการตี forehand forehand หรือการตีหน้ามือนะคะจากการจับไม้สมมติตัว V เรายืนในแบบยืนเท้านำเท้าตามนะคะยืนเท้านำเท้าตามอาจารย์ก๊อฟนะคะอาจารย์ก๊อฟผู้แสดงของเราจะเป็นคนที่ถือมือซ้ายเวลาตีเราจะยกไม้ขึ้นให้ข้อศอกสูงกว่าไหล่แล้วก็เหวี่ยงยืดตัวขึ้นเหวี่ยงไม้เอาไม้ออกจากด้านหลังนะคะเอาไม้ออกจากด้านหลังแล้วก็เหวี่ยงไม้ไปเหวี่ยงไม้ follow through ตามที่เราตี follow through ตามนะคะคือผ่อนแรงการผ่อนแรงอันนี้สำหรับคนเริ่มตีสำหรับคนที่ตีเป็นแล้วอาจจะเห็นนักกีฬาเขาใช้แค่ข้อมือก็จะเป็นการสะบัดข้อมือนะคะเป็นการสะบัดข้อมือแต่สำหรับของเราฝึกเล่นใหม่ๆยืนเท้านำเท้าตามยืดตัวขึ้น ตี follow through ตามผ่อนแรงตามอ่ะทีนี้เรามาลองดูนะคะว่าการตี forehand เดี๋ยวครูให้อาจารย์ก๊อฟตีให้ดูนะคะว่าเวลาเราตี forehand ตีด้วยมือซ้ายเราจะตีแบบไหนอาจารย์ก๊อฟดูวิธีการตีของอาจารย์ก๊อฟด้วยนะ อ่ะมาค่ะ อ่ะยืดตัวขึ้นอ่ะแล้วตีข้อศอกสูงข้อศอกสูงสูงนะคะยืดตัวขึ้น อ่ะค่ะ อ่ะตีผ้าค่ะตีมาอ่ะค่ะยืดตัวขึ้นเราจะไม่ยืนเราจะไม่ยืนเท้าตายนะคะเราจะยืนเปิดส้นเท้าขยับตัวเคลื่อนที่เหมือนเราเคลื่อนที่ในคอร์ตนะคะโฟร์แฮนด์ตีมาค่ะ อ่าไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่เอาใหม่ตีมาค่ะ อ่าค่ะยืดตัวขึ้นกลับมาที่เดิมสังเกตไหมคะเราเวลาเราวิ่งคอร์ตเป็นการเช็คสนามอาจารย์ก๊อฟจะกลับมาที่เดิมที่เป็นที่จุดที่เราเช็คตอนเราวิ่งคอร์ตครั้งแรกเพื่อคุมพื้นที่ในสนามจะทำให้เราไม่เสียเปรียบว่าเสียพื้นที่ส่วนไหนของสนามไปอ่ามาลองดูโฟร์แฮนด์อีกทีนึงนะคะยืดตัวขึ้นค่ะอาจารย์ก๊อฟ อ่าค่ะ สังเกตนะคะ ไม่ต้องกระโดดแค่ยืดตัวขึ้นแล้วออกแรง follow through อ่า follow through ตามหลังจากที่เราตีในการตี forehand ค่ะค่ะต่อมานะคะเมื่อกี้เราตี forehand ไปต่อมาเราจะเริ่มการตี backhand การตี backhand เช่นเดียวกันนะคะเราจะยืนยืนเท้านำเท้าตามหรือยืนเท้าขนานขึ้นอยู่กับความถนัดของนักกีฬานะคะแต่โดยส่วนใหญ่นักกีฬาจะยืนเท้านำเท้าตามเวลาตีแบ็คแฮนด์นะคะครูถือบอลถือไม้แร็กเก็ตด้วยมือขวาเวลาครูตีแบ็คแฮนด์ครูจะก้าวเท้าขวาไปทางซ้ายเพื่อตีแบ็คแฮนด์ของตัวเอง ตีแบ็คแฮนด์ส่วนอาจารย์ก๊อฟถือด้วยมือซ้ายอาจารย์ก๊อฟก็จะไปทางซ้ายนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาเราซ้อมตี ยังไม่ตีกับคู่แล้วเราส่งลูกครูส่งลูกให้อาจารย์ก๊อฟตีแบ็คแฮนด์เราจะรับแบ็คแฮนด์แบบไหนใช่ค่ะอาจารย์ก๊อฟ อ่ะค่ะ แบ็คแฮนด์อ่ะก้าวเท้านะคะเราจะก้าวเท้าอาจารย์ก๊อฟจะก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ตีแบ็คแฮนด์เวียงเวียงแขนนะคะ follow through ตามใช่ค่ะเหวี่ยงแขน follow through ตามก้าวมา สังเกตอาจารย์ก๊อฟจะยังคุมพื้นที่ที่เป็นเส้นสมมุติตัว T ของเราไว้ที่เป็นพื้นที่ตอนเราวิ่งคอร์ดอยู่นะคะ อ่ะอันนี้คือการตีแบ็คแฮนด์ อ่ะค่ะ อ่ะทีนี้ทีนี้นะคะเราจะลองดูว่าถ้าสมมุติครูโยนลูกให้อาจารย์ก๊อฟตีนะคะแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สลับกัน มันจะเป็นแบบไหนมันจะเหมือนกันไหมอ่ะลองดูค่ะ เราจะเริ่มต้นที่โฟร์แฮนด์ก่อนนะคะ ค่ะเราจะเคลื่อนที่ไปตีโฟร์แฮนด์ตีที่แบ็คแฮนด์ครูตีลูกออกไปทางแบ็คแฮนด์มากเมื่อกี้เป็นพิเศษเพราะครูต้องการให้อาจารย์ก๊อฟเสียจังหวะและดูว่าการก้าวเท้าถ้าเราคุมพื้นที่ได้เราจะไปทางลูกที่ครูตีไปนะคะเอาอีกทีนะคะโฟร์แฮนด์ แบ็คแฮนด์อ่าค่ะโฟร์แฮนด์ ค่ะแบ็คแฮนด์ค่ะอ่าค่ะโฟร์แฮนด์ ค่ะแบ็คแฮนด์ค่ะ ค่ะดูไม่ยากนักเรียนอาจจะบอกว่าดูไม่ยากแต่มันไม่ยากค่ะแค่เราเคลื่อนที่แล้วเราตี ตี follow through ตามทุกครั้ง follow through ตามทุกครั้งผ่อนแรงผ่อนแรงจะเป็นการลดลดแรงกดกลับมาที่ข้อต่อของเรานะคะ follow through ตามอ่ะอีกอันนึงเวลาตี backhand ส่วนสำคัญในการจับไม้นะคะเวลาเราจับ V grip ใช่ไหมคะเราตี forehand backhand ได้แต่พอเราต้องตี backhand เป็นพิเศษเราสามารถเลื่อนนิ้วหัวแม่มือ ขนานกับด้ามของด้ามจับขนานกับหน้าไม้จะช่วยทำให้เรา control หน้าไม้และเพิ่มแรงในการตีหรือการแรงในข้อมือในการดีดลูกออกไปได้ดีขึ้นในการตีแบ็คแฮนด์อะค่ะสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาตีทักษะอะไรเราดูต่อไปนะคะ